ค่ะท่านผู้ชมครับพบกันในช่วงที่สองนะคะดิฉันดร.วรรธิดา สงขาวก็ยังอยู่กับอาจารย์ดารวรรณงามศรีโรจนกุลอาจารย์อูนะคะวันนี้เรามาคุยเฟื่องเรื่องดวงดาวถึงชาวราศีกุมลัคนาราศีกุมลัคนาอยู่กุมเล่าเหมือนน้อยสร้อยเศร้าพลัดบิดาตนเติบใหญ่ขึ้นมาค่อยมีกุศลทรัพย์สินอำพลเกิดด้วยบุญตัวนะคะก็ดาวพระราหูเป็นดาวแห่งผู้ทรงอิทธิพลนะคะเป็นดาวไหวพริบเฉลียวฉลาดดีเมื่อสักครู่อาจารย์ดารวรรณก็ได้บอกไปแล้วว่า ช่วงนี้นะคะดาวพระราหูเป็นเจ้าเรือนตนุมาอยู่อยู่ปันทุนะคะก็จะปลวกจะขึ้นบ้าน
ค่ะ
เมื่อสักครู่อาจารย์มีอะไรเสริมอีกไหมคะปลวกจะขึ้นบ้านยังไงบ้าง
อ่าก็อาจจะมีการซ่อมแซมนะคะแก้ไขได้นะคะมาตรฐานเป็นนิดก็อาจจะไม่หนักหนาเท่าไหร่นะคะก็ทำทำกันไปนะคะอาจารย์
ค่ะ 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 ค่ะ
หรือตัวท่านนั้นในช่วงนี้ยุ่งวุ่นวายอยู่กับวงศาคณาญาติด้วย
ค่ะ
หรืออาจจะช่วงนี้อาจจะอยู่บ้านมากเป็นพิเศษเพราะว่าตนุไปอยู่พันธุ
อ่า อ่า
นะคะไม่ค่อยได้ออกไปไหนในช่วงเก็บตัว
นะคะ เออ อยู่ในช่วงแบบกำลังเขาเรียกว่าระมัดระวัง
ช่วงก่อนนี้ก็โควิดก็อยู่บ้านมาก
เออ เออตอนนี้ก็อยู่บ้านอีก
นะคะ ตอนนี้ก็อยู่บ้านอีกแต่ว่า
ซ่อมบ้าน
ซ่อมบ้านทำบ้านยุ่งวุ่นวายในเรื่องคนในครอบครัววงศาคณาญาติ
ค่ะ ค่ะ
ตัวเองอ่ะเข้าไป อยู่ในพันธุ
ค่ะ
นะคะหรือบางท่านเนี่ยอาจจะเริ่มคิดอยากจะ สร้างอาณาเขตอาณาจักรของตัวเอง
ค่ะ
นะคะเริ่มคิดอยากจะขยับขยายบ้านซื้อรถก็ได้แต่ยังไม่ค่อยดี
อ่า ผ่อนบ้าน
อ่าผ่อนบ้านใช่ค่ะ
ผ่อนรถ ซ่อมแอร์
ซ่อมแอร์
แอร์อาจจะเสียตอนนี้หลังคาอาจจะรั่วหลังคารถอาจจะรั่วหลังคาบ้านอาจจะรั่ว
หลายๆอย่าง ค่ะ ใช่ค่ะ
ปลวกอาจจะขึ้นมากเพราะว่าในพฤกษาชะตาก็บอกว่าลัคนาคือต้นไม้ใหญ่อาทิตย์นั้นไซคือรากพฤกษาพระจันทร์คือแก่น
ใช่ มหึมา
อังคารสีหนา
คือใบตะการ
พุธคือดอก
ดวงมาร
พฤหัสคือผล
รับประทาน
ศุกร์คือเปลือก
หอมหวานค่ะ
เสาร์นั้นคือกิ่งก้านสาขาราหูคือตัวมอดสัตวาคอยกัดกิน
ให้ศูนย์สิ้นส่วนทั้งหลายนะคะ
สิ้นส่วนทั้งหลายนะคะเพราะฉะนั้นดาวพระราหูเป็นดาวเขาเรียกว่าเป็นเทพแห่งการเปลี่ยนแปลงนะคะเพราะฉะนั้นดาวราหูไปสถิตอยู่ที่ภพไหนเรือนไหนนะคะ ราหูนี่เปรียบเหมือนด้วงเหมือนสัตวาเหมือนตัวปลวกนะคะก็คอยกัดกินส่วนนั้นเพราะฉะนั้นเมื่อไปสถิตอยู่ภพพันธุนะคะก็เรียกว่าเป็นทุระทุราฉะนั้นก็เรียกว่าจะมีการ
ค่ะ
เกี่ยวกับปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไข
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะอาจจะผ่อนบ้านผ่อนรถช่วงนี้ด้วยนะคะแล้วก็บุคคลในบ้านก็อาจจะ
ค่ะ เจ็บป่วย
เจ็บป่วยแล้วก็
อ๋อระมัดระวังจะมีปัญหากันด้วย
ค่ะ
นะคะคือถ้า พระราหูเนี่ยเป็นดาวลุ่มหลงมัวเมานะคะ
ค่ะ
ถ้าไปเอ่อเขาเรียกว่าเข้าสังคมกับคนที่เป็นญาติมากๆนี่ก็ต้องระวัง
อ่าระมัดระวังการทะเลาะเบาะแว้งนะคะ
ใช่ค่ะ
จะได้รับความเสียหายอบายมุขจะเข้าบ้านด้วยช่วงนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
อบายมุขเกี่ยวกับสิ่งมัวเมาเสพติดต่างๆนี่ระมัดระวังบุตรหลานของท่านเป็นพิเศษช่วงนี้นะคะ
อ่า เป็นพิเศษค่ะ
นี่คืออิทธิพลของดาวพระราหูที่เขาเรียกว่า ส่งผลหรือส่งอิทธิพลต่อชาวราศี กุมหรือลัคนาราศีกุมนะคะเราไปต่อองค์ไหนดีคะอาจารย์
กุม ค่ะ ค่ะ ดาวดีค่ะอาจารย์ดาวพระพฤหัสบดีนะคะ
ค่ะดาวดี ดาวดี ดาวดี ดาวดีคือดาวพระฤหัสบดี ซึ่งเป็น
ประธานฝ่ายสุภเคราะห์ค่ะ
โคจรราศีแล้วเท่าไหร่คะอาจารย์ ดาวพฤหัสบดี
ราศีละหนึ่งปีค่ะ
ค่ะ สิบสองราศีก็
ก็สิบสองปี
ค่ะ
นะคะ
ท่านผู้ชมคะดาวพระ พระฤหัสบดีนะคะ ดาวพระฤหัสบดีเนี่ยเป็นดาวประธานฝ่ายสุภเคราะห์เป็นดาวครู ดาวนักบวช ดาวนักกฎหมาย ดาวนักวิชาการ ดาวนักปราชญ์ราชบัณฑิต เป็นเทพแห่งเทวดาทั้งหลายนะคะ ดาวพระฤหัสบดีเนี่ยท่านมีบ้านอยู่ที่ราศีมีนนะคะ ซึ่งเป็นภพกระดุมพระ ภพที่สอง แล้วก็อีกภพหนึ่งก็ภพ
ลาภะ
ลาภะนะคะ ภพแห่งโชคลาภ ลาภะหมายถึงอะไรคะอาจารย์
รับผลรายได้มิตรผู้ให้การช่วยเหลือนะคะ
ความ
ความ
สำเร็จ
ความสำเร็จต่าง
เออพอตอนนี้ดาวพฤหัสบดี โคจรเนี่ยเดี๋ยวก็จะโคจร
ๆค่ะ
ตอนนี้เอาตอนนี้ก่อนตอนนี้โคจรอยู่ที่ราศีมังกรจะเกิดอะไรขึ้น
เอาตอนนี้
แล้วก็หลังจากนี้ก็โคจรไปสถิตราศีกุมทับลัคนาจะเกิดอะไรขึ้นคะอาจารย์ทั้งสองอย่างเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะอ้าวก่อนหน้านี้ตั้งแต่ช่วงเดือนตุลาปีหกสาม
ค่ะ
ที่ผ่านมา พระพฤหัสบดีนยกเข้าพบวินาศของลัคนากุมนะคะ
ค่ะ
มาตรฐานเป็นนิจนะคะ อยู่ที่ราศีมังกร เพราะฉะนั้นก่อนนี้นะคะ ดาว เจ้าเรือนกระดุมพระและดาวเจ้าเรือนลาภะไปอยู่วินาศ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการเงินต้องใช้จ่ายมากเป็นพิเศษ
ค่ะ
นะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ครูบาอาจารย์เจ้านายผู้ใหญ่อาจจะไม่ค่อยที่จะช่วยเหลือท่านได้ไม่เต็มที่เท่าไหร่
ค่ะ
นะคะ แต่ว่าภพวินาศเนี่ยจุดดีนะคะ
ค่ะ
คือการผลักดันอยู่เบื้องหลัง ไม่สามารถออกหน้าได้
ค่ะ
แต่มาตรฐานต่ำนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยรายได้ก็ต่ำลงนะคะ
ค่ะ ค่ะ
รายจ่ายก็ต้องจ่ายนะคะ ก็อาจจะมีรายจ่ายมากนะคะ แล้วก็ก่อนหน้านี้เนี่ยเรียนการเรียนการศึกษาก็ไม่ค่อยดี
ค่ะ
อาจจะขยันน้อย หรือมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงในเรื่องการเรียนการศึกษาก็ทำให้การเรียนการศึกษาเนี่ยด้อยลงนะคะ
ค่ะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นก่อนนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ
ค่ะ
ฉะนั้นหลังวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เร็วๆนี้แล้วต้องแสดงความยินดีกับชาวลัคนาราศีกุม
ค่ะ ค่ะ
ด้วยนะคะ เป็นที่ ยินดีมาก เพราะว่าดาวเจ้าเรือนที่ดีนะคะทั้งเจ้าเรือนกระดุมพระและลาภะเนี่ยเข้าทับลัคนากำเนิดนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยได้นระองค์เกณฑ์นะคะ
ค่ะ
ได้ความเข้มแข็งนะคะ แล้วก็ยังได้อุดมเกณฑ์ด้วยนะคะในเรื่องใด
ค่ะ
เป็นเรื่องกระดุมพระและเป็นเรื่องลาภะเป็นเรื่องการเงินการทองลาภผลรายได้ทับเราตรงนี้เนี่ยนอกจากจะได้องค์เกณฑ์และอุดมเกณฑ์ในราศีนระจรในช่วงพฤหัสทับแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ยังได้โกมุตเกณฑ์นะคะพฤหัสทับลัคน์นะคะไม่ว่าจะราศีใดเนี่ยเรียกว่าได้โกมุตเกณฑ์นะคะเกี่ยวกับในเรื่องสติปัญญาความเฉลียวฉลาด
ค่ะ ค่ะ
ในเรื่องการเงินการทองในเรื่องการเรียนรู้อะไรเนี่ยกระจ่างแจ้งและนำเงินนำทองนำลาภนำผลมาให้นะคะ
ค่ะ
ถือว่าดีมากๆเลยค่ะอาจารย์พลิกชีวิตขึ้นนะคะเป็นอย่างมาก
ค่ะ อ่า จากที่ไม่ดี
จากที่ไม่ดีเลย
เอ่อ จากอยู่วินาศ
<laughs> อยู่วินาศนะคะ
อ่าวินาศนะคะ ก็มาทับดาวก็เรียกว่าดาว ดาวคุ้มโทษคุ้มภัย ดาวดี สิ่งที่ดีมาทับลัคนาเกิด แล้วก็มาทับ เอ่อ อาทิตย์กำเนิด
ทับอาทิตย์กำเนิดด้วยนะคะ
เอ่อเพราะฉะนั้นทับอาทิตย์กำเนิดก็ดาวพฤหัสกับดาวพระอาทิตย์เนี่ยเป็นคู่
เป็นคู่มิตรค่ะ
ค่ะ เมื่อมิตรก็ให้การช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะ เพราะฉะนั้นดาวพฤหัสบดีมาทับอาทิตย์พฤหัสบดีพิวทัพระวิวัน
ค่ะ
สิทธิโชคมหันตมหิตติปูชาผู้หลักผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือ หลังจากวันที่ ยี่สิบเก้า มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไปนะคะ อาจารย์ดาวันก็ได้บอกไปแล้วว่าท่านจะได้รับการช่วยเหลือสนับสนุน
ใช่ค่ะ ค่ะ
จาก
จากครูบาอาจารย์เจ้านายผู้ใหญ่นะคะผู้ใหญ่ภายในบ้านคนระดับสูงมิตรผู้ให้การช่วยเหลือนำเงินนำทองนำลาภผลมาให้
ค่ะ ค่ะ
ดีมากๆนะคะท่านที่ทำงานเกี่ยวข้องกับหลักวิชาการครูบาอาจารย์ผู้จัดการต่างๆการธนาคารการเงินก็ได้นะคะ
เออ ค่ะ ดี
จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้รับเงินรับทองนะคะอุปสรรคนี่ลดน้อยลงไปเลยค่ะอาจารย์เงินจากที่เก็บไม่ได้นะคะ
ค่ะ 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 ก็เริ่มจะ
เริ่มจะเก็บได้มากขึ้น
เงินมาทับตัว
เงินมาทับตัวนะคะ
เออ ก็จะดีลาภผลมารับทับตัว
ลาภผลมาทับตัวนะคะแล้วยังได้นระอุดมเกณฑ์และ
ค่ะ อุดมเกณฑ์นระยังไงคะอาจารย์นระ
นระ องค์เกณฑ์อ่านระ
นระคือ
คือโสโรนะคะวุฒโธชีโวสุโกรเล่าสหัชชะพันธุเอ่อสหัชชะตดุพันธุเคล้าเอาปัตตดิและลาภาตรงเนี้ยทับตนุนะคะอาจารย์
เออ เออก็หมายถึงว่าดาวพฤหัสบดีเนี่ยอยู่ในภพ เอ่อ ตนุ อยู่ในภพพันธุ อยู่ในภพสัชชะ
ค่ะ
อ่า อยู่ในภพลาภะ อยู่ในภพลาภะนะคะ
ค่ะใช่ค่ะ
ก็เรียกว่าได้ เขาเรียกว่ามาตรฐานที่ดี ได้เกณฑ์ที่ดีนะคะเออ
ค่ะ ได้เกณฑ์ที่ดี
เกณฑ์ที่ดีก็เรียกว่านระเอกเกณฑ์ น
อ่าอุดมเกณฑ์
นระอุดมเกณฑ์นะคะนระอุดมเกณฑ์ก็ขออภัยค่ะ
ค่ะ
นระอุดมเกณฑ์ก็ได้เกณฑ์ที่ดีนะคะ
ค่ะ
มี เอ่อ เขาเรียกว่ามีเงิน มีทอง มีลาภผล
มาก
มิตรให้การช่วยเหลืออย่างดีอย่างมาก
อย่างมาก
เออ หลังจากที่
และและหาใช่ค่ะ
หลังจากที่ เอ่อเรียกว่า
ไม่ดีมานาน
เดือดร้อนอยู่
เดือดร้อน
เอ่อหลังจากที่เดือดร้อนต้องการความช่วยเหลืออยู่นานแล้วตอนนี้ก็ได้รับการช่วยเหลืออย่างดีจากผู้หลักผู้ใหญ่
ใช่ค่ะแล้วก็ยังได้นระเอกเกณฑ์อย่างที่อาจารย์บอกด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ อ่า นระเอกเกณฑ์
ค่ะ
นระอุดมเกณฑ์
ใช่ได้สองเกณฑ์แล้วก็ยังได้โกมุตเกณฑ์
เออ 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 พฤหัสทับลัคนา
ใช่ค่ะ
พฤหัสทับลัคนาก็ยิ่งดียิ่งขึ้นอีก
ยิ่งดียิ่งขึ้นอีก
แต่ช่วงนี้หมายถึงว่าบุคคลธรรมดาเมื่อพฤหัสบดีนะคะ ซึ่งเป็นดาว ดาวเขาเรียกว่าดาว
ดาวดีดาว
ดาวดีดาวดาว
คุณธรรม
ดาวจริยธรรมดาวนักบวช
ค่ะ ดาวนักบวช
เพราะช่วงนี้ก็อยากจะออกบวชเหมือนกันอยากจะไปถือศีลปฏิบัติธรรม
ใช่ค่ะ ค่ะ
และสำหรับท่านที่ศึกษาอยู่ตอนนี้นะคะศึกษาอยู่ระดับสูงเนี่ยก็สามารถสำเร็จการศึกษาได้หลังจากวันที่
แน่นอน
ยี่สิบเก้า มีนาอาจารย์ฟันไหมคะ
ใช่ค่ะ แน่นอนเลยค่ะฝันเป๊ะเลยค่ะอาจารย์
ฟันเป๊ะเลย เออสะบัดตรงพริ้วเลย
ยังไงก็ต้องได้นะคะนอกจากว่า
เออสำเร็จแน่นอน
บางท่านอาจจะต้องเหนื่อยยากลำบาก ก็เราก็ต้องดูว่าในลัคนาของท่านเนี่ยมีดาวอะไรตั้งรับ
ตั้งรับอยู่
อยู่
ค่ะ
นะคะ แต่ยังไงก็ให้คุณ
ค่ะ
นะคะ ยิ่งถ้าเป็นดาวศุภเคราะห์ เช่น ดาวอาทิตย์
ค่ะ
ดาวพระศุกร์
ค่ะ
ดาวพระพุธ
ค่ะ
ดาวพระจันทร์
เออได้ลาภเลย
อ๋อ ดีมากเลยค่ะอาจารย์นะคะ
เออนะคะเพราะฉะนั้นก็ขอแสดงความยินดีกับชาวราศีกุมลัคนาราศีกุมนะคะตอนนี้ฟ้าเปิดให้ท่านแล้วนะคะมี ดาวพฤหัสบดีคุ้มโทษคุ้มภัยให้ท่าน
ยิ่งอ่ายิ่งยิ่งท่านที่มีดาวพระพฤหัสอยู่แล้วกุมลัคนานี้ชัดเจน
ค่ะ เอ่อพฤหัสก็ทับพฤหัสก็ยิ่งดีนะคะ
นะคะ ยิ่งดีนะคะ
สำหรับท่านที่เป็นลัคนาราศีกุมหรือลัคนาราศีกุมนะคะดาวพฤหัสก็จะมาทับลัคนาเกิดของท่านนะคะพฤหัสดุลจักรพระทลัคนามีทุรโทษทิพวดีแลปยาตจุรภัยปีวสงควราก็จะลาคณะไปเบามิแม้นดุจไขก็จะผิดคติครูก็ดีนะคะดาวพฤหัสให้โทษคุ้มโทษคุ้มภัยสำหรับ ท่านที่เป็นบรรพชิตก็อยากจะออกบวชเมื่อดาวพฤหัสทับลัคเนี่ยอยากจะสึกขออภัยค่ะอยากจะสึกอยากจะสึกนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ อ่าอยากจะสึกนะคะ
สำหรับท่านที่เป็น ฆราวาสก็อยากจะ บวชอยากจะถือศีลปฏิบัติธรรมสำหรับท่านที่เป็นพระเป็นเจ้าเป็นผู้ถือศีลกรองเรือกรองเอ่อของผ้าเหลือง
บวช ค่ะ
ก็อยากจะสึกผ้าเหลืองก็จะร้อนมากอยากจะสึกออกมาใช้ชีวิตแบบบุคคลธรรมดาใช่ไหมคะอาจารย์เออนี่คืออิทธิพลของดาวพฤหัสบดีที่ส่งผลต่อชาวราศีกุมลัคนาราศีกุมอาจารย์ราศีอะไรคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ ลัคนาราศีเมษนะคะ
เมษก็สบายแล้วตอนนี้เมษเริ่มดีแล้ว <laughs> เริ่มดีแล้ว
เริ่มจะดีแล้วค่ะอาจารย์
เริ่มดีแล้วค่ะตอนนี้เริ่มเข้มแข็งขึ้นนะคะตอนนี้นะคะ
นะคะ อ่าใช่ค่ะ ค่ะ
ชาวราศีกุมลัคนาราศีกุมเมื่อสักครู่อาจารย์ดาวันก็บอกไปแล้วยิ่งชาวราศีกุมที่มีดาวพฤหัสตั้งรับอยู่ตรงนั้นก็ยิ่งดีใหญ่เลยเออนะคะดีมาก
ยิ่งดีมากนะคะ ค่ะ
ยกตัวอย่างดูที่อาจารย์ว่าดียังไง
อ่า พฤหัสบดีเนี่ยเป็นดาวการเงิน เพราะฉะนั้นในดวงชะตาของท่านที่มีพระพฤหัสกุมลักษณ์อยู่แล้วเนี่ย
ค่ะ
เงินทับตัวเองแล้วได้ทั้งนราองค์เกณฑ์นราอุดมเกณฑ์ในดวงชะตากำเนิด
ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยพระพฤหัสทับพระพฤหัสเนี่ยยิ่งได้เงินใหญ่
ค่ะ
ได้โชคลาภ
ได้โชคลาภใหญ่เลย
นะคะ ได้โชคลาภใหญ่
ดูว่าดาวนั้นยิ่งดาวพฤหัสดาวอาทิตย์เนี่ยยิ่งดีเลยดาวพระศุกร์ก็เรียกว่าคู่
ดาวพระศุกร์ อ่า เอ่อ คู่ทรัพย์คู่โชคนะคะ
ยิ่งได้ทรัพย์ได้โชคได้ลาภมาก
ใช่ค่ะแต่ถ้าท่านใดที่มีดาวบาปเคราะห์
นะคะ ค่ะ
เหนื่อยหน่อยนะคะอย่างเช่นดาวพระเสาร์นะคะก็อาจจะมีการพัฒนาเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยให้คุณแน่นอนนะคะ
ค่ะ อืมยังไงก็ให้คุณนะคะ
ใช่ค่ะ
ได้ได้สิ่งที่ดีมาทับตัวเราได้ทั้งเงินทั้งลาภนะคะอาจจะได้แบบแบบบุญญาฤทธิ์หรือได้แบบแบบอิทธิฤทธิ์
ใช่ค่ะ ค่ะ
ดูว่าดาวพระพฤหัสบดีไปทับดาวอะไรตรงนั้นนะคะแต่สรุปว่า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ดาวกี่องค์ก็ตามแต่หมายถึงว่าดาวพฤหัสทับเนี่ยดีแน่นอนดีนะคะอาจจะดีแบบค่อยๆหรือดีแบบรวดเร็วอาจจะดีแบบปุบปับอาจจะดีแบบรอนิดนึงแต่ก็ดีแต่ก็ดีแน่นอนนะคะ
ใช่ค่ะค่ะ รอนิดหนึ่งนะคะ ใช่ค่ะ
ก็ชาวราศีกุมลัคนาราศีกุมตอนนี้ยิ้มได้เลยนะคะยิ้มแบบเบิกบานเลยนะคะ
ค่ะ อ่ะแต่ต้องบอกช่วงเวลานิดนึงนะคะอาจารย์นะคะอ่ะตั้งแต่
อ่าตั้งแต่
ยี่สิบเก้า มีนาคมนะคะถึง
ค่ะ
ยี่สิบแปด กันยายนพระพฤหัสเนี่ยถอยกลับมานะคะแต่อีกสักแป๊บหนึ่งอีกประมาณเดือนหนึ่งเนี่ยพระพฤหัสก็จะยกกลับขึ้นไปที่ราศีกุมในช่วงปลายปีอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ค่ะ ค่ะ ก็เป็นช่วงๆนะคะ
ใช่ค่ะ
อ่าเป็นช่วงๆช่วงนั้นก็ ได้เตรียมตัวเตรียมใจวางแผนเตรียมการไว้ได้นะคะ
ค่ะใช่ค่ะ
นี่คืออิทธิพลของดาวพฤหัสบดีนะคะอาจารย์
ค่ะเดี๋ยวเรามีกิจกรรมด้วยค่ะอาจารย์นะคะ
เอออาจารย์ ก็ทางสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติมูลนิธิสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติมูลนิธิพระดมศิลคุณเสริมสุวัฒโนและชมรมโหรสตรีนานาชาติ แห่งประเทศไทยโดยท่านอาจารย์ดรภิญโญพงษ์เจริญก็มีกิจกรรมดีๆนะคะกิจกรรมดีๆอย่างไรบ้างนั้นก็มาฟังจากอาจารย์ดารวรรณงามศรีโรจนกุลอาจารย์หูเชิญเลยค่ะอาจารย์
ค่ะก็ทุกวันจันทร์นะคะที่โครงการวัดราชนัดดารามวรวิหารนะคะในช่วงเวลา สิบห้านาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกานะคะก็จะมีอบรมโหราศาสตร์ไทยพื้นฐานฟรีนะคะท่านสามารถสำรองหรือติดต่อตามเบอร์หน้าจอได้ตรงนี้ไม่เสียค่าใช้จ่ายค่ะและทุกวันพุธนะคะก็จะมีอบรมนะคะโหราศาสตร์ไทยพื้นฐานฟรีเช่นกันนะคะในช่วงเวลา สิบห้านาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาตรงนี้ก็ไม่เสียค่าใช้จ่ายเช่นกันนะคะที่โครงการบางขุนนนท์ปากซอยสองนะคะตรงข้ามตลาดบางขุนนนท์นะคะใกล้วัดใหม่ยายแป้นค่ะก็สามารถสมัครสมาชิกได้นะคะเพียงปีละสองร้อยบาทเท่านั้นนะคะท่านก็จะได้รับความรู้เต็มที่เลยนะคะและในวันพฤหัสบดีก็จะมีอบรมโหราศาสตร์ไทยพื้นฐานที่โครงการป้อมปราบศัตรูพ่ายนะคะในช่วงเวลา สิบสี่นาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาท่านสามารถสำรองหรือติดต่อตามเบอร์หน้าจอได้นะคะหรือท่านจะทดลองเข้าไปนั่งเรียนดูก่อนว่าท่านสามารถไปในทิศทางโหราศาสตร์ไทยได้หรือไม่นะคะและทุกวันศุกร์และวันเสาร์นะคะอาจารย์
ค่ะก็ทุกๆค่ะก็ทุกๆวันศุกร์นะคะก็จะมีการอบรมวิชาโหราศาสตร์ไทยภาคพยากรณ์นะคะสำหรับท่านที่มีพื้นฐานมาแล้วนะคะที่สาขากรมการป้องปราบศัตรูพ่ายใกล้สี่แยกเทวกรรมฝั่งวัดโสมนัสนะคะโดยท่านอาจารย์ดรปิญโญพงษ์เจริญนายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติท่านเป็น
มีที่ไหนบ้างคะ ค่ะ ค่ะ
ผู้อบรมเองนะคะก็ตั้งแต่เวลา สิบสามนาฬิกาถึงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะคะทุกๆวันศุกร์หลังจากนั้นก็ทุกๆวันเสาร์ค่ะ
ค่ะ
ทุกทุกๆวันเสาร์นี่ก็จะมีการบรรยายพิเศษฟรีโดยสรรพศาสตร์วิชาโดยคณาจารย์หลายๆท่านอาจารย์ผู้มีความรู้ความสามารถก็ มีสลับสับเปลี่ยนวิชาโหราศาสตร์ไทยโหราศาสตร์จีนโหราศาสตร์พม่าปรตะโหราศาสตร์การให้ฤกษ์วิชาเจ็ดตัวสี่ฐานเก้าฐานสิบสองฐานวิชาลายมือลายเซ็นใบไม้วิชาการให้ฤกษ์ต่างๆเยอะแยะต่างๆมากมายเลยอาจารย์
ค่ะ มากมากมายจริงๆ
โอ้มีสลับสับเปลี่ยนนะคะก็ตั้งแต่เวลา สิบสามนาฬิกาถึงเวลา สิบห้านาฬิกานะคะวันนี้นะคะหลังจากที่ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมติดตามรายการนี้เสร็จนะคะท่านสามารถไปรับฟังการบรรยายพิเศษฟรีได้จากอาจารย์ธนัทธนัทออนค่ะ ธนัทออนนะคะ
ค่ะ ธนาอ่อนค่ะ
ธนัทออนค่ะ
ค่ะ
บรรยายบรรยายเกี่ยวกับเรื่อง ชื่อนั้น
อ่าค่ะ
สำคัญยังไงนะคะ
น่าสนใจมากนะคะ
น่าสนใจมากก็ขอเชิญท่านผู้ฟังท่านผู้ชมติดตามรายการนี้ทุกท่านนะคะช่วงนี้เรามาพักกัน
สักครู่ค่ะ
ค่ะ